อ่ะ มีถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ก็ประมาณสัก เยอะมากครับ ประมาณ สองสาม คนได้ สองสาม ท่านได้นะ ที่ถามกันเข้ามาในเรื่องของ Coulomb Meter ตัวนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย เจ้า Coulomb Meter ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะตั้งค่าแล้วก็ตั้ง over volt protect ได้นะครับ โวลต์เกินคือตัดนะครับ คือในกรณีเนี้ยผมสั่งให้มันสั่งการ รีเลย์ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะมาสั่ง on inverter ตัวนี้นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย มันมันตัดไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ผม bypass สวิตช์ on ไว้นะครับ ถ้าผมปิด มันก็ดับไปเลยเห็นไหมครับ เพราะว่าตอนนี้ แรงดันมันต่ำนะพอต่ำปุ๊บเนี่ย ตัวมิเตอร์มันก็สั่งตัดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้กด on ไป เนี่ย มันก็แป๊บเดียวแล้วก็ตัดเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแรงดันมันมันต่ำอยู่นะครับ นี่คือเรื่องปกตินะฮะ ซึ่งมันมีโอกาสผิดพลาดได้ไหมก็ตอบเลยว่าตัวเนี้ยก็มีโอกาสผิดพลาดได้ในกรณีที่ว่าเราตั้งไว้แล้วมันมัน on อยู่อยู่ๆมันก็ตัดไปเองก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะบายพาสตัวนี้ on ไว้ นะ นะครับ ลักษณะนี้แต่ว่าจะยังไม่มีการจ่ายโหลดออกไปนะครับ เพราะว่า ในส่วนของ วี เอ Protection เอ ซี ตรงนี้ตัดอยู่นะครับ นะอ่ะทีนี้กลับมาในเรื่องของ ฟังก์ชันต่างๆ พวกนี้ซึ่งผมเคยทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะก่อนหน้านั้นนะครับ ลองไปย้อนดูกันได้ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของแถบอ่า SOC ตรงนี้นะครับ มีหลายใจท่านเนี่ยถามเข้ามาว่าถ้าเกิดสมมุติว่าค่ามันไม่ตรงเนี่ย ทำอย่างไรนะครับ ค่ามันไม่ตรงนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วมันศูนย์จริงๆนะครับ วิธีการของผมนะครับ คือการตั้ง cursor สีเหลืองๆตัวนี้นะครับ นะตั้งลงไปให้มันหายไป แล้วกด โอเคหนึ่งครั้งเซตเป็นศูนย์แล้วมันจะเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะครับ ในกรณีถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากรู้ว่าค่าความจุที่แท้จริงมันเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เป็นศูนย์แล้ว แล้วเดี๋ยวพอวันนี้มันก็จะเริ่มชาร์จไปเรื่อยๆ ชาร์จไปจนเต็มนะครับ จนเต็มของมันผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบแปด โวลต์นะสำหรับ แอล เอฟ พี เซตนี้นะครับ นะตั้งไว้ที่ ยี่สิบแปด โวลต์นะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาดูกันอีกทีว่า แท็บ capacity เนี่ย มันเต็มอยู่เท่าไหร่ มันสามารถวัดความจุได้จริงนะครับ ว่า เราสามารถที่จะใช้งานในส่วนของตรงเนี้ยจริงๆเท่าไหร่ เพราะว่าในกรณีที่เราตั้งแถบ SOC ตัวนี้นะครับ มันจะไปอิงกับตัวแรงดัน นะเพื่อที่สมมุติว่าลูกนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย แอมป์ถูกไหมครับ มันขนานกันอยู่ แต่ใช้จริงๆแล้วนะครับ ยังไม่ถึงไม่ถึง สามร้อย แอมป์ด้วยซ้ำนะ เพราะว่ามันเป็นแบตมือสองนะครับ ตอนนี้ นะแบตมือสองเกรด A ซึ่งผมลอง test ค่า ไอ อาร์ ดูแล้วแหละนะ ผมแอบ test ไปเรียบร้อยแล้วก็ยังใกล้เคียงกันอยู่นะ นะครับ ยัง run แอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู แบบอินเวอร์เตอร์ได้ถึงเช้าอยู่นะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันทั้งหมดอย่างที่อย่างที่บอก มันอยู่ที่การการตั้งอุณหภูมิด้วยนะ ผมตั้งแบบพออยู่ได้นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศาเนี่ยอยู่ได้สบายๆนะครับนะแต่ถ้าเกิดใครตั้งนี่แบบ ยี่สิบห้า องศา ยี่สิบสี่ องศา อันนั้นก็แป๊บเดียวก็หมดนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเราจะมาดูว่า เดี๋ยวพอมันเต็มแล้วเนี่ย อ่าแท็บ SOC capacity ตัวเนี้ยมันจะไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่ากระแส ไม่ใช่กระแส แอมป์อาวตัวนี้ครับ นั่นคือความจุของมันทั้งหมดที่มีที่จะสามารถจ่ายได้ตรงเนี้ย นะครับ ก็มันก็จะบอกได้ว่าแบตลูกเนี้ยจ่ายได้กี่วัตต์อาว นะครับ กี่แอมป์อาวอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวลองมาดูอีกทีตอนแบตเต็มกันครับ ในส่วนของเวลาที่เราจะตั้งเต็ม สมมุติว่ามันไปที่ ยี่สิบแปด ที่ ยี่สิบแปด โวลต์แล้วนะครับ สมมุตินะ ทีนี้เนี่ยแล้วเราอยากรู้ว่าความจุจริงมันเท่าไหร่ เราต้องปล่อยให้มันชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ แล้วค่า SOC มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับ เราดูจากลูกศรตรงนี้ที่มันวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยนะครับ มันคือกระแสไหลชาร์จเข้าแล้วก็มีดึงออกเนี่ยเป็นบางจังหวะเนื่องจาก charger ตอนนี้มันเป็นเวลาหกโมงครับเนี่ย charger ก็มีชาร์จเข้าบ้าง ไม่ชาร์จบ้างนะครับ เพราะว่าแสงมันยังไม่ได้นะ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราตั้งไปแล้วปุ๊บ เราจะรู้เลยว่าความจุจริงมันอะเท่าไหร่ เราให้อ่านจากตรงนี้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เราจะต้อง calibrate แรงดันกับกระแสให้ตรงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป๊ะนะครับ ผมใช้มาสองปีสองปีกว่าแล้วตัวนี้ นะครับ ผมก็ calibrate อยู่เรื่อยๆนะ ผมใช้คำนี้นะครับ calibrate อยู่ประมาณปีละครั้งหนึ่งปีละครั้งหรือสองครั้งได้ประมาณนี้ แต่ล่าสุด ปีนี้ผมยังไม่ได้ calibrate เลยนะ แต่ผมลองวัดดูยังตรงอยู่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้ในในในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็เวลาที่สมมุติว่าเราชาร์จไปแล้ว แล้วเกิดสมมุติว่าค่า A แอมป์ อาว ตรงเนี้ยมันเกินสมมุตินะครับ มันเกินไปสมมุติว่าผมตั้งไว้ สองร้อย แอมป์อย่างเงี้ย สมมุตินะ ถ้ามันเกินไปสัก สองร้อยสิบ อะไรอย่างเงี้ย นั่นหมายความว่าเราต้อง set calibrate SOC ตัวนี้ใหม่นะครับ ถามว่ามันเต็มอยู่ไปมันเกินไป สองร้อยสิบ แอมป์แล้วจะให้แล้วมันอยู่ สองร้อย แอมป์ให้มันตรงทำยังไงนะครับ แล้วกด cursor เลื่อนลงมาอีกทีหนึ่ง อันนี้สมมุตินะครับ สมมุติว่าแท็บมันเต็มอยู่ มันเกินไป เกินไปที่ สองร้อยสิบ นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ สองร้อยสามสิบ แอมป์นะสำหรับอันนี้ใช้งานจริงเนี่ยแบตลูกเนี้ยนะครับ เนี่ย ผมตั้งตัดตั้งเต็มไว้เนี่ยไม่ไม่ไม่สูงมากแล้วก็ ตั้งต่ำไว้ไม่ต่ำมากนะครับ มันก็เลยใช้ได้แค่ สองร้อยสามสิบ แอมป์ทีนี้ผมจะกดโอเคครั้งหนึ่ง ซึบเห็นไหมครับ เป็น สองร้อยสามสิบ แล้ว เนี่ยคือเท่ากับว่าตอนเนี้ยมันเต็มจริงมันไม่ค่ามันไม่ตรงถูกไหมครับ มันอยู่ที่ ยี่สิบสาม ผมตั้งต่ำไว้ที่ ยี่สิบสี่ คือหมดแล้ว เพราะนั้นเนี่ย ผมกดอีกทีนึง มันจะกลับไปเป็นศูนย์เหมือนเดิมเห็นไหมครับ แต่ถ้ากด cursor เลื่อนขึ้นมา ให้มันอยู่ตรงกลางหรือจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ เนี่ยคือการตั้งค่า calibrate หรือค่า reset เกี่ยวกับเรื่องของ แอมป์ อาว กับวัตต์ อาว ตรงนี้ แล้วก็ SOC ตรงนี้นะครับ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยว อย่างที่บอกไปนะครับว่า มันทั้งหมดมันอยู่ที่แรงดันกับกระแสนะครับ เราต้องคอย calibrate มันด้วย จากมิเตอร์มาตรฐานนะฮะ นี้มามาอีกวันนะครับ ก็กระแสตอนนี้นะ ผมใช้คำว่า ถัดมาอีกวันหนึ่งเลยเพราะเพราะวันเมื่อวานนี้ฝนมันตกนะครับ มันชาร์จแทบไม่ได้เลยนะตอนนี้ประมาณสิบโมงครึ่งนะกระแสตอนนี้อยู่ที่สิบสามแอมป์นะครับ ตอนนี้สถานะมัน float charge แล้ว นะครับ float charge แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าแบตกำลังจะเต็มนะ อ่ะทีนี้ลองดูนะครับที่ตัวมิเตอร์ อ่านี่คือกำลังวัตต์ที่ได้นะครับ แล้วก็กระแสชาร์จที่ชาร์จลงแบตเตอรี่ได้เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ยังมีกระแสไหลเข้าอยู่นะเพราะนั้นมันก็น่าจะไปจบที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พอดีกันนะครับนี่คือการตั้งค่าหรือตั้งค่า SOC หรือ calibrate ให้มัน มันอ่าสอดคล้องกับความจุของแบตเตอรี่นะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้งานไปเรื่อยๆนะใช้งานไปเรื่อยๆแน่นอนครับ ค่า SOC ตรงนี้มันจะเริ่มเกินละนะในกรณีที่ชาร์จไปด้วยแล้วก็ใช้ไปด้วย กรณีของผมเนี่ยเปิดแอร์ไปด้วยนะครับ กระแสมันจะรินไหลเข้าเรื่อยๆ อ่ามันเครื่องชาร์จเนี่ย charger เนี่ยมันไม่เกินอยู่แล้วนะครับ มันจะไม่เกินไม่เกิน ยี่สิบแปด โวลต์เนี่ยตอนนี้เขาเริ่มคุมแรงดันแล้วเห็นไหมครับ อ่าแต่ถ้าเกิดใช้งานไปด้วยปุ๊บเนี่ย แรงดันแบตเตอรี่จะตกพอตกปุ๊บ charger ก็จะชดเชยขึ้นมา มันอาจจะมีไหลเข้ามาบ้างนะครับ มันก็จะเกินที่ผมตั้งไว้ก็คือสามร้อยเออสองร้อยสามสิบแอมป์อาว นะ ถ้าเกินไปปุ๊บเนี่ย SOC มันเกินไปทำอย่างไรนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กด cursor ลงมาให้หายไป กดโอเคครั้งหนึ่งแท็บจะเป็นศูนย์กดโอเคครั้งหนึ่งจะขึ้นเป็นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นการ reset SOC ของมันนั่นเอง ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ถามมานะนะมีคนถามผมมาอยู่แล้วก็อธิบายไปในลักษณะนี้นะครับ charger ที่เป็น charger low volt ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ความน่าเชื่อถือค่อนข้างที่จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเขาคุมแรงดันไม่ไหลอยู่แล้ว นะครับ ก็คือว่ามีเข้ามาบ้าง แต่แรงดันเขาจะไม่เกิน ยี่สิบแปด ไม่เกิน ยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ก็ยังถือว่ายังพอรับได้อยู่ ยังไงก็ไม่มีทางเกินนะครับ ในกรณีที่ชาร์จไปด้วยแล้วก็ใช้ไปด้วยนะฮะ เพราะนั้นเนี่ย ชุดนี้เนี่ยก็จะ run แอร์ หมื่นสองพัน ได้ทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียวนะสำหรับการตั้งค่าในเรื่องของอุณหภูมิให้เหมาะสมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ กระแสยังมีไหลเข้าอยู่บ้าง เพราะว่าที่ตัวแบตเองมันอยู่ที่ ยี่สิบ เจ็ดจุดเก้า และ ยี่สิบแปด โวลต์ละ
เอาละครับ และนั่นก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับการแนะนำการใช้งานเจ้า Coulomb Meter นะที่เป็นแบบจอสีนะฮะที่วัดทั้งกระแสและก็แรงดันภายในตัวเองที่เหมาะกับการใช้กับแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี นะครับหรือลิเธียมฟอสเฟตนั่นเองนะครับก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับในการตั้งอ่า SOC State of Charge หรือ State of Capacity ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Street DIY วันนี้ ในตอนหน้าเราจะมาทำอะไรกันอีกก็ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีเลยครับ